โอ้เปลยมาแลวนี่มายาวโอ้เดี๋ยวเดี๋เดี๋ยวเดี๋ยวจะ่บอในนี่คืออย่างนั่งฮะจังเซบฮุบคือบะรบะบะเซบโอ้ถือเออเราโฮมาดีีนี่กเคนเออเด็ดลโอ้ ได้ได้แค่คอยได้ย,ดย,ยันฮัเดี๋ยวผมมาเนาเดะเดมันกูผมไม่เห็นนะบมพดีที่ทีทางนั้นให้คนอุ้มไปยุ่นี่ ปปปปบอกคนมาพี่เนี่ยร้าล่ะเด้อบอกคนม่าหาอ้เนี่ยมาได้อยู่บ่ พ่อยูหันมันมันเปื้อนให้พี่น้องเลยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีและสวัสดีเดนาะกับบรรยากาศช่วงทเที่ยงพี่น้องเลยบอลีกับ้าเยาวเนาะบอลบุญมานน้ำกันพันโจทยู่ฟุม่มเมนบอกบอลีเอากล้องนี่แหละมาให้น้องพญาไพ่พี่น้องเลยเนาะก็เมื่อคืนนี่กระพนตกะฮงพี่นอ้กกนองเลยอ่าเปื่อยไปเลยจนว่าเปื่อยบอลจันรอดพอดีแล้วไปหอดมันจังบ่ มันจะบมแกะแยกเราอะเดี๋ยวเปิดได้เลยนะเราะอ่็นไหมไเรนอะเดี๋ยวมาเมนเดี๋ยวมาเปิดน้ำกันบอลลี่ยังไม่ได้เปิดไม่ได้แกะแชะยังเบิ้งเลยนะมาเปิดพร้อมกันกาแฟกับน้องบุ้งหัวอ่าสิเป็นยนดได้ผูกมาเลยด้น้องพญาไพผูกพิ่นพิการเป็นน้องไงเนาะอ่าอ๋อคือคือจอยแฮะเมนตะว่าท่ายน้องพนิบอกรนพี่น้องคอมเมนต์อยากปิดนะบุ๋มเมนมาบอลลี่ปิดเองไงระบบยูทูปพนอยากปิดนะดิ สบายดีล่ะก็มานน้ำกันก็นกนได้มันเป็นยังสบายดีมาทิ่มแล้เลยเมื่อปันบุลึงกันอ้อมบริองแล้วเด้เห้องก็พยาภัยเด้อทิ่มในเมื่อเลยวะนี่อืมนบ้าเอากล้องนี่มาให้ฮู้อยู่บอกกล้องเนี่ยโบโหจะคิดว่ากล้องแย่งนี่นะ่บโบโห มนขัดกินอเลยกล่องขนาดใหญ่กิ่นแล้วไปแบบยางเายางยบ้เผาเนี่ยมันจะกบ่องจะมีเนวบ่ละ่จ,ะจิไปใช้จะเผาบ่เราจะ่อันบลองนี้น,นนะแล้ว,ว่าบห้อะเาอเอบอกกับห้องเจ้าอะไรก็อยู่เป็นมูนก,กันเนียอ่นี่นเราไมาโอ้เื่อแล้นี่ายาโอ้เดี๋ยวเดี๋ เดี๋ยวเขบจะหูบอลในน,นี่คืออย่างนั่งฮะจักอยู่บ่บ่มันเปื่อยไปแล้วนี่มาแยวไปอือโอ้ก็ถ้าผลผลลิ้นมันขึ้นแน่มันขึ้นนะี่แกชงมาเตสิอ่าเออเป็นชงมาแต่จังหวัดเชียงรายผู้ใดมาแต่ฝั่งไทยผู้อ่ามาแต่จังหวัดเชียงราย คือ,อยังนะจะ่าคือ,อยังอันนี้ฮะบุงกองขนาดใหญ่เลยมาเสอร์ฟใหน้องอ่าพยาภัยบริบรินัดหมายยังเพื่อนเลยไนดะ้อ่าจะคิดว่าเป็นยังทายถึกเลยสิเก้วาลดล่ะว่าลดคือ,อยังคือ,อยังคือ,อยัง โอเคนาบกาเคยบอกเจ้าอยู่ด้วยหลอกก่อนลืมบอกนาบ้าบอกเจ้าอย่างหลอกก่อนว่าเอานาบาตอนนาเอาเงินให้หลอฮะหลอกบ่เมลหลอมาแก้เบิ้งน้ำกันสวัสดีบอลลี่เอ่อ โอ้ได้มานี่เป็นอาทิตย์ปลายแล้วประชองอาทิตย์แต่ประจ๊ะเกะว่าเอาไว้เคื่อนพี่น้อง,งกล้องมันนี่ก็ใช้งานบ่ได้แล้วบวบุญกับแม่กินเอาไงมาแล้วต้องปาดทีเด้วเได้มันบวบไวบบุญมาช่วยเน,น,นี่ยนี่ยันเปลยนี่บบุญมาช่วยเนี่ยยันเปลยนี่ Ủa xuống thế tay hát đi. Tóc rái đi. Bao bóp phú. Tóc rái đi. Bao suy đi lên, nó bóp phú. Time mẹ cho mày yang uni. Huh? Tóc mày yang uni. Tóc bóp. Tóc bóp phú. Capture quân, eh? Oh, ny đi, ny. Oh, ny đi, ny. Oh, ny đi, đi, ny. Oh, ny đi, ny. Oh, ny đi, ny. Oh, ny. หน <m> <t ired> ึ่งไปจับกล้องอี่ดีสองซบฮึบะบะเาะอ้ถือว่าเออเราโฮมาดีนี่รถเข็นรถเข็นยังมีไม่ได้เด้พี่น้องเลยเข้าปัญหาว่าเข้าเ็สให้น้องคนเป็นบ้างป่ะนี่ตีนยูเล้จะช่อชับได้ปุ๊บเจ๊ง่อยู่เบียยจะเคยเห็นเป็นบ้างนนี้เ ออเอาเราๆปเาเาเอามาของใหม่ดิของใหม่เอถือประนถึกๆได้หน่บอกไว้ก่อนของสามหมื่นเนอของสามหมื่นพ่นบอโอ๋อตเฮ้ยโอ้เมนดีไรไอคนมาบุญหนีไรวันละสองหมื่นมีแต่พี่น้องเนาะคนใดหู้บอกวาลี่เนี่ได้ราคารถเข็นนี้ มันประมาณเท่าใดพี่น้องถามันคอมเมนต์ได้แต่ว่าชนลานี่ปิดคอมเมนต์พี่น้องเลยเนาะเฮ้ได้ได้บับุญนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวใดเอาไปพูดอาไระโอเคมีอย่งมันตัวนี้เดียวเดี๋ยวี๋ยีดี๋เี๋ยวเดีเีเดี๋ยวกดีเดี๋ยวจดีายวนเีียยยเียยเนาะโอ้ยนี่ได้เน โอ้เออดิโคโล่บโอ้มองนั่นแบบมอง่นไายได้เนาะสมุดนะฮะนี่บ่กอ่าผู้เฒ่าไปบ่าคนไปว้ายผมเห็นบ่ใแ่มันต้องมีหูนี่หูมองคนไทยเห็นบ่กชี้บ่ถึกบ่ข่อยแช่นี่ึกนะฮะมอง่นไายได้สมุดกระยนี่ออก ตัวนี้ได้ไหมยังมันอันนี้กระสีโบเมตร่หมอเียบบ่บ่ใช่พื้นลังนะข้างลังข้างลังงี่บ่ขึ้นงลงโอ้นี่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 เมมีหูมีหูมัแม่นบ่อันนี้ได้คือยังมันตัวนี้ เ่นี่ no? ่พี่่อันนี้พ <tekrar. S 1> ่ออ nice <net> ันนี้ทางปนี้พ่อฮะคนกับคนบุคยบุเคยจเขื่อนได้ข้งเลขได้พีมน้องอ๋อนี่ลงดีโอ้งามมือีไอ้ลงเอาลงได้อีบะนาีนีนี่นี่นี่เราเกิน <L> an> an> ไ,ไหนๆๆเห็นด้เมโอ้อา้อาวลงเอาเหยียบมองเหยียบปีนแล้วนะ <S <S เนาะคอเฮ้ยนี่เอยู่แ้เฮ้ยคี่เียบล็อกนี่นนี้เบรกนีอนี่นี่อันนี้อันนี้เวลาล็อกก็ไม่เหรอ

โอเคตัวลองขึ้นเบื้องลุบบ่บุญมาดนฮัฮเลยบ่ฮักสบายดีสบายดีผ่ค้ท่าที่นี่ได้ได้แค่คอยได้ยันฮักเคดี๋ยวบ่หรเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มันก็ม่ปามเดี๋ยว บโบไรโบโบมันต้องมีแต่เดินรอบเดินไม่เม่์โบมันนักจริงเลยนะเมยนบ่เอโบไม่เนนะบอบอดีพี่พี่ท่านหน้ามันตีนท่านหน้ามันบกไปเห็นว่าี่โบนี่นี่ทางกันทางนะทางนี่โอ้โหมัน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 บมันหมซื้อเฮ้ยเออทำไมไม่ โอ้มันมันหงุดหวิด้บาดหนีผพาน้องคุณไปห่มปะประลาดปะแต่มาคืนนี่ละมาคืนมึงดูโอเคนางพยาคฆ์ไพมาคืนนี่ละเดีชิ้นยิโอเคขึ้นได้บ่มาก่อนเด้อเออไพ่โจมขึ้นแล้วเจ้าขึ้นเองได้บ่เอะไะลองบนลงบาก่อนโอเคโอเคขึ้นนะเฮ็ดชูงวับ่ชูงวัดบ่คันว่าจะไปเองแล้วลองมองดูจะจิตไปแบบไร ป้อชูงพดเนาะมาเถื่อนเนาะมาถึงอนก็นี้เนาะโอ้เท่าเนาะของผู้ใหญ่เลยแต่ก็ได้ยิ่หรอกมีคนยุมีคนยุเอามากระิให้กับคนยี่อุ้มไปยุ่นี่ปีโปอปีโป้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 ชุกเชิญห้องชุกเชิญเข้าชุกเชิญยี่ดองเออมันกระต่างกูขินบลาบุญกินนี่ยุอันนี่ ฮะะเฮ้ยไปนีไ่ไปเนียวไปเนี่ย้งี้ยวอันนี้โอเคขักว่าหน้าขักบ่ลลอกไว้นี่ข้างเลยบ๊อบลอบิกนี่เนีอกตีนี่นปะเด็นว่าน้องเพิ่นขื้นเองบ๊เป็นงิ้นไปเองบ๊ได้เนาะมันน้อยเนาะมือบือบถึงตรงนี้ได้กะสิไข่กลัวอ่า โอ้มันก็ใครก็ลายแล้วพี่น้องเหรเนาะให้ผู้เสื่อมยิ่งทุกข์อีนังจะมาสุกุงด้วยฮะเก้จะสุกุงดูโอเคเก้จะสุกุงด้วยล่ะจะเกาในแล้วอุ้มนะคุณนี่อุ้มเฮ้ยรับสีบล็อกบล็อกได้อยู่จะล็อกบอเด้อเด้อโอเคโอเคไปนังยังไก็ล็อกหรอวะล็อกบ่บ่บ่มือแล้วเดี๋ยววนกลับมาได้เด้อ ไ,ได้หนีกันเลยไม่ได้เลยเออใข้ไ้หลัไให้ก็อุ้มอยู่บ่อะบอกใครเป็นใครนั่ะแต่ว่าถ้านี้จะบูะะถึงที่ละทีมของผู้เฒ่าเนาะของผู้ผู้ใหญ่เพื่อน นี่อืโอเบก็มีเนาะอืระบบอือจักเปเกาะมตัวเบอือเห็นแต่ทายมันเป็นดึงตัวใด๋ต้อยับลงมาบ่นี่บ่ต้อยับมาให้มันใกล้วนี้บ่เอาให้มันต่ําตัวได้เบนี่กบ่ได้อยู่บ่ดีเนาะโอ้พี่ฮะมันต้องเค็งต้องเค็งมั้ยต้องเค็งเบเออให้มัน หมันเติมตีนนี่ด้วมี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 ผู้ชายเพ่งก็ได้หรอกเป็นเพิงดี่เนาะมีของไหมเด้ยังม่ใช้งานจังเหรอเย็นใช้งานน้ำเทือนี่นะเมื่อเรื่อยเราเอาอยู่ว่าใช้งานกัน้ำเทือนี่เลยประเด็นปะใช้งานในเมืองเนี่มันอันมีพ่อตู้มีตู้เจ้าอยู่เฮือนบ่อนะพ่อเฮาอยู่อันนั้นพ่อเจ้าอยู่เฮือนอยู่เหมืนบ่โอเคปะรบกวนไปเฮือนเราหมดแล้วป่ะ

จับเลยจับเลยไหนเนาะโอเคอไปห่มพุอเลยอือชฝนตกเฮงเลยทั้ทงคืนนี่น้อยังไงเนะาะาเพื่อนออกาก็นำวนไหวเลยอือ ใช่เอนพรุนี่บ่มีมตุจ้ะฮะญาบ่สบายดีเด้อเมตุโดยโดยพรุ่งนี้เฮาซื้ออมรยเฮาซื้อเฮาเอารถเข็นมาให้ให้หลานเด้ออ่ามีเอื้อยใจดีเพิ่นฝากมาให้เออเมตู้เล่าพนนี่เนาะเอาไปยังใช้พอจะได้นะพอจะได้พวกเราล่ะพงนี่บ่อปตุบ่ปิดปิดเท่าทัดเดี๋ยวเขาในประตู ประเด็นว่าตัวนี้ how e นบ่นี่บ่อบุญตัวนี้แลไสใส่เันนั้หมี้บอว้นี่เใส่รงนีได้หนึ่งดปิดอันนั้นให้ไอ้นี่เออเยนเื่นี้บเิ้อ,อ,อ,องเก่ขึ้นเองได้เลยเนาะเป็นวักเนวักได้เนาะแต่ต้องดึง โอเคป่อ๋อดึงมาทิเนาะเออยผาตุสบายดีผาตุนี่บ่าผาตุจะบอกอ๋อวารี่บุเคยมาเฮือนเราจะเขื่อนเลยมาพี่ผาตุมาพี่ผาตุมาพี่มาพี่นี่อืมหญ้าผู้นญิงหญ้าบอกเออนี่แหละลูกค้อยเดียวนี่แหละคีขา อันนี้นะลูกพอ่อเทบ่นี่อ,อ,นนอลเล้าบ่หน้าอลูก,ลากาเานินย่นา,ยา,ยายโอ้โดยโดยลูกเยได้เลยลูกเจ้เจ้าเจ้ามีลูกอะนะลูกมีลูกเดียว <c oughs> มีล้านอันอัน,อ,นอันเมย์เพิ่นได้สาพ่อเมย์เพิ่นไปไปใชไเมย์เพิ่นเเจ้าไปคแต่ว่าจอยู่อยู่บ่ยังอยู่น้ำกันอยู่บ่โดย อยู่ลำการชิบฮาคนอยู่ํำการชิบฮาคนปลาทงมีไผ่เนียกระดรกกะเดียกด้เลยลาอยู่ลำเพื่อนนี่บ่นอ่ะปาทบกองงานแลเนาะจะมีลูกจะคนอันี่แอนพ่อก้้นพุนี่โพที่เท่าไหร่ นอ้ที่ชามแหละน้องมาทอกเลยนี่น้องพู้ที่ชีบ้ารด้ที่ชาบที่ชีชาบ่านางหรือที่เทไรมีเอือยจะคนมีน้องจะคนมีเอือยสามคนมีเอือยสามกับพู้ที่ชีและมีไอ้สามมีเอือยสามมีไอ้สามมันกับพู้ที่เจ็ดพี่แนเนาะ อามีเอื้อยชามมีไอ้าชามเอื้อยเจ้าเท่ๆแล้ววะเอ่ยเท่เอื้อยพ่อเดียวแม่เดียวนี่ผช,ช,ชายช่าผู้ชายช่าไอ้ชีเก้าลูกเรานี่นเยเก้าคนบ่อยนั่กระเฮิร์นเอ้ยนักก่กระเฮิร์นเอ้ยมันนั่นลองมันชามคนในได้มาชิคามปี้เลยน้องมันผู้นี้เจ้าเจ้าเจ้าน่องผู้นี้ล่ะมันเป็นเอื้อยหันเอื้อยกลางปะโตลุลูกลายแบบ ลูกไอ้นี่จะคนกว่าทางบดนะเก้าคนก็แสดงว่าผู้นี้เนี่ยผู้ที่เจ็ดนี่ผู้ที่เจ็ดกอมีไอ้สามมีไอ้สามมีน้องน้องน้องมันผู้นี้ไปก็ใชนเอ่อมันไปมาเลยเนาะคิดสมปีนหว่ ในร้านมานน่ร้านนน่เอาเล่นนี่ในร้านมาหนิอันนี้น่องหนี่นี่นิน่องหนิหนิหนิน่องหนิเอาพ่นื้อาเลยพเนื้อนี้ไพุ่นนี่แกม่นี่าผู้อุ้มไปหน่ร้านนร้านหนิเล่นระเบิดระนองอะไรน่ะก็ร้านเล้าหน่ร้านน่องหน่เข้าก็เป็นอะไรในร้านเล้าอะไีหนิลูกอายเลยแม่นมาลูกอ้ายอี่านี้ร้านมองร้านอ่ะอันนี้ละดองนี่นนี่น่องเล้าหน โอเคมีแตเราอยู่กันเนาะโบวันบบไวพี่น้องลูกหลายคนเม่ไปให้พ่อ่าคอยเออไ่ราไเนออาลูกลายโเนาะคือเอาก็เกนเรียแท้เออเชิญลายนี่โบได้ขอโทษคนลายโบได้บได้คุ้มบอ บริบริคุ้มกำเนิดบ่อ๋อพันล่อยปะละเล,ย,ล,ย,ลยเลยดีแล้วอยู่กี่เนาะหัวปีท้ายปีหัวปีท้ายปีอ้าเจ้าคือบริรี่นี่หรือว่าบริยาวนี่ลูกผู้เดียวกันที่บวายเลยเพี่น้อง,ง่อยมันเมื่อยเนาะอ้ะอาวมีแต่รถเค้นอันนี้หันเป็นคลองเอื้อยใจดีอยู่ทั้งจังหวัดเชียงรายเลยเด้อนางเด้ออยู่ทั้งจังหวัดเชียงรายที่เอื้อยเพิ่นฝากเงินมาซอย ซุ้มเจ้าอ่าในหลายๆรอบพนฝากเงินมาชอยเด็กๆนักเรียนที่พนไปไป,ไปเฮียนน้องๆพ่น,นี่แหละพี่น้องไงเนาะโดยโดยโดยอ่าปให้มีแต่ให้เจ้านบมือ้วนางได้ขอบบุญขอบคุณพลเนเอ้ยใจดีอยู่ทางจังหวัดเชียงรายของประเทศไทยพนฝากรถเขียนนี้มาให้เจ้าเดออว,ว,ว่าใช่ว่าชอยว่านบมอนะบนบมืออ่ะแล้วว่าวันนี้เอ้ยใจดี อยู่ทางจังหวัดเชียงรายเด้อเอาบ่าละต้องเหรอเอ้ใจดีอโชอมานเนละ้มเล้รวยคุณเจ็บยาสุได้คว้มใครยาสุมีโสคกระพานลำลาสลา้อนลมานอนงแลจะตนอานีโดยผมไม่ตู้ว่าคกเท่นี่ อ้าวโอเคเดี๋ยวไอ้สิพาว่าอัน่อยนึงอ่ะนบมือวกา,าวตามไอ้เด้อไอ้สิพาว่าวเด้อเจ้านบมืออ่ะขอบบุญขอบคุณเดอ้อขอบบุญขอบคุณเดอ้อเอื้อยใจดีเอื้อยใจดีอยู่ทางจังหวัดเชียงรายอยู่ทางจังหวัดเชียงรายเชียงรายให้เจ้าอยู่ดีมีแหง้งให้เจ้าอยู่ดีมีแหง้งให้เจ้า่ำเจะรวยให้เจ้า่ำเจะรวยเฮงเฮงปังปัง ให้เจ้าเห็นป well, like. ังๆให้เจ้าร่ำรวยกว่าเก่าให้เจ้าร่ำรวยกว่าเก่าให้บ่ให้มีอยังคัดของบ่่ได้บให้เ็ยมีอยังคัดทองโดยเอาสาถูกเนาะโดยโดยนะพยายามไม่กับวลใจเลยบัดนี้อันมีแต่มันเป็นรถเข็นแต่ว่าเป็นรถเข็นของผู้ใหญ่เออบ่ฮู้มันลดลงได้บ่มันสิซทำนี้ที่นี่เนาะบ่ค่อยฮูเรื่องรถเข็นไปได้นไปนี้ก็ได้อืม มีแต่นัๆนะเรื่อยเด้อมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นดูดูประเทศไทยจังหวัดเชียงรายเพิ่นฝากเงินมาให้อะบริเพิ่นฝากเงินเพิ่นฝากรถเข็นมาให้เฮาเมนโดยโดยสั่งรถเข็นมาให้แหละไอ้บอลเอามาให้เพิ่นฝากมาหลายมือแล้วแหละพี่น้องเอ้เนาะนั่งจะลงดูลงได้บ่ เออขึ้นแบบนี้ขึ้นลงเบิ่งดูแต่ว่าเสียเราเรามือเราบบถึงจะยับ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 ขนขนไปดูโอเคถึงบ่จะจับมือมึงดูได้อยู่บ่บ่มีเฮงเนาะอ๋ออือถ้าถ้าน้อยกว่านี้น้องเพิ่งชีได้อยู่บ่ถึงอืออือเ่าก็เป็นเคส อันรถเข็นคันแรกได้นี่ทีบริยมาเม้าให้นี่ก็ได้เอ้าไว้ใช่ว้ชอยกะอ่าไว้ไว้ไว้าไ,ไม่ยู่เบิง้งเนาะอันนี่พอแล้วขอโทษวด้ด้พอลองอยู่เบิ้งดูพอ,อยู่เบิ้งดูยู่ลูกเบิ้งดูให้เรายู่เบิ้งน้อยนึงโอเคมันง่ายอยู่บ่โอเคเดสสบายเดสไปใช้กันนะอา่าอันนี้พอแล้วพี่น้องไงเนานะอ่าแต่ว่าน้องพันขึ้นนี่ ขึ้นง่ายมากง่ายอยู่ง่ข<ด>้<ด>โอเคตอนแรกนี่ก็บ่มีข้าวกินบล่าเป็นอะไรคือบุมี่ข้าวกินอึดขา้าวอึดข้าวโอ้โอ้โออๆคนหลายโพดทั้งเบิดนี่จะค้นอยู่ในเฮือนเจ้าเจ้านี่รวมทั้งเมนตู้รวมทั้งนี่14คนเออเอาคนหนึ่งเอาพัวแล้วกัน,น

เพือนแล้วนี่พี่น้องไงเนาะอืมเอาเมียช่องเอาอะไรใส่ถ้วยชามอืมตัวนั้นมีหญ้าทางหญ้าแล้วตอนนั้นพี่น้องไงเนาะไปไปฉันไปไปก่อนเด้อวันนี้เด้อไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อมีโอกาสที่มาเยี่ยมมายามไม่เด้อฉันเด้อ โดยขอบใจเด้อขอบใจลายๆนั่งอืมอืมอืมบเป็นยังอืมขอบใจเด้อบรี่เดินทางปลอดภัยเด้อเจ้าเจ้าเจ้าบเป็นยังแหละโบเป็น เดินเดิดไเอาเงินให้ไม่ตู้กันห้ามิตูรลานเอาเงินให้ว่ไว่ซื้อไปซื้อกินเด้อเห็นยุทจักอยู่ว่าใบยังง้ามไอนกอันนี่ใบยังจักอยู่บ่นักแล้ใบไบ่ใบห้าใบห้าหายังไม่ตู้ิเออใครเดี๋ยวยำราปรจักเจ้าเจ้าเจ้า ไปชื่ออยู่ชื่อกินเด้อโอเคจะจะลานไปป้าก้อนไปไปเบียกก้อนบันนี้เดิอนนางเด้ออือมื้อไดนเขาหองเคียนเดือนเก้าเดือนเก้าโอ้โอเคอันนี้นาบ่าวเงินอให้เงินนาบ่าเองเด้อขอบใจขอบใจเอาไว้ชื่อชื่อคต้ขนมกินเด้อโดยมออืมื้มอื้ม้อือ โอบ่เป็นบ่เป็นโอเคบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะไปบ๊ายบายเด้อบัดนี้เด้อดอยๆๆอ่านี่ก็เป็นเฮือนซานเราอยู่กันอ๋อกพี่น้องเอ้ยอ่ากยากปากมอเนาะอ่าลูกเต้าหลายว่าซั่นนะลูกเต้าหลายคนแล้วก็เฮ็ดให้ลําบากทุกยากเนาะอืจักสิว่าแนวใด อาโอเคสลักที่นี่บ้กที่เองก็ขอบุญขอบคุณทั้งเอื้อใจดีลายๆเด้ออยู่ทางจังหวัดเชียงรายของประเทศไทยนาะทางภัคเหนือเราจังหวัดเชียงรายหรือว่าเชียงไห้เนาะให้เอื้ออยู่ดีมีเฮงให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงให้เจ้าหมั่นเจ้ายืนให้เจ้าเห็ดอย่างทำอย่างก็ให้เป็นเงินเป็นทองให้เจ้าโบมีอย่างคาดของมองใจเด้ออื้อให้กิจการราบรื่นไปได้ด้วยดีเห็ดอย่างก็ได้เนาะสาธุสลับที่นี่ให้อยู่ดีมีเฮงร่ำรวยบริสุขคู่สุขคนขอบุญขอบคุณทุกการติดตามเนาะ ปอลี่เอารถเข็นมาให้น้องพยาไายมาอน่เนอะ,อะเป็นรถเข็นของก้นพิการวาาร่าซ่านเนาะพอได้ให้เพิ่นใส้ชอยน้ำเพื่อนน้ำซ่านนี่แหละพี่น้องเลยเนาะเอาอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยขอบุญขอบคุณน,นลายไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายเจ้า